บ่ได้ตายโทรศัพท์มันครับมันเบิดแบต
ตู้จานตีใช้พื้นเลย
อ๋อ
ว้าวตีแล้วน้องคอยกับอีนั่นก็อยู่ในหันแล้วหักบ่ได้ตายตีเฉย
อ๋อแต่
เอ้า
ๆยังโทรได้
แสดงว่าพี่น้องเห็นอยู่บ่ตอนเจ้าตีนะ
เอาก็เห็นนั่นแล้ว
เอาแล้ว
โอ
บ่แม่นบ่เห็นดอกหัก้โทรคอยอยากให้นั่นเว้าได้ก็ บ่ยาอันความเว้าเนาะ สามความก็เว้าอันเก่านั่นยาข่อยว่ายาโยเอาเว้าแล้วมันผิดกันบ่ข่อยสิเว้าอยู่นี่โยกข่อยอยากให้
เอ้าตู้จานบ่แม่นมีผู้สาวน้อยมาหาบ่เราอยากหาเจ้านี่
โอ้ยอีอันนั้นแหละมาก็บ่แม่นผู้สาวแล้วมันก็มาชูดแนวอื่นพุ้นมาเห็นแนวอื่นพุ้น เลยจะให้แน่นั่นดอกแน่
อืม โอ
หลายอันนั่นแห้ละบ่แม่นผู้สาวดอกอันนั้นน่ะสิไปเว้าเพียงเว้าชื่อพื้นว่าถึงว่าผู้สาวมันก็สิให้หัวเจ้าอีกแหละ
อ๋อ
โอ
บ่แม่นมันมาเป็นผู้สาวมาน่ะมานำกันอหลี
้ เราหึงเด้ตู้จานเอ้ย
ไปเอาอหลีอยู่ตลาดอยู่
โอ้
เจ้าไปเอา
ที่ คอยเลี้ยวไปเอาเขามาโทรมาว่าเอามาเอาข่อยแน่
ประตูไปรับเอา
ปาดตัว
ข่อยจากเมื่ออันนั้นเฮือนเจ้าจากเมื่ออันชูดนั่นชูดนี่นั่นแหละ
โอ้
แล้วก็ไปเอาบ่นี่ไปเอาแล้วก็ อยากให้นั่นแน่ดอกให้ข่อยน่ะบ่แม่นหยังดอก
อยากให้แบบนั้น
มาแล้วมันก็ให้บ่เป็นแล้วของแนวคนบ่ได้เว้าอันนั้นเนาะของแนวมันมาเฮ็ดแนวอื่นพุ่น เลือกหวงแน่เว้าแล้วนะอย่าหวงข่อยนั่น
ห่วงเจ้าและตู้จาน
แต่ไปหันมานี่ข่อยก็ จนว่าข่อยน่ะบ่เคยแล้วว่าเอาเมียมาแล้วเว้านำผู้แฉผู้สาวจังซั่นสิหึข่อยลาบตั้งแต่เมียเก่าข่อยพุ่น ข่อยสิหย่าข่อยบ่เว้านำไผเมียเก่าข่อยนี่ข่อยเอาแล้วข่อยยังไปลิ้นชาวอยู่เชียงัวตัวหนึ่งกับเงิน150,000แต่เข้านั่น
อ่าตัว โนตู้จาน
ป้าที่ชาวบ้านนุ่นหังนุ่นแห่นี่
อืม
ข่อยสิอำไปสั่ง ข่อยก็ลาบเลยเอาเมียแล้วฉันหึบ่หยัง
โยเห็นผู้สาวน้อยมาหาคือว่านั่งเว้านั่งหยังกันสิดอกก็เลยยันว่าเราให้เราเครียด
มันบ่แม่นนะอีน่ะมันนั่งอยู่ในหันเด้บัดตอนนั้นบ่าวอันขับไผมาลงหั่นเด้
เออเห็นในคลิปมันแล้ว
บ่แม่นผู้ชาวน้อยดอกอันนั้นน่ะ เห็นในชิปน่ะก็เห็น
โอ้ตัว
บัดที่ว่าอีนั่นมาหาข่อยเพียง
ผิดกันอยู่บ่มื้อนั้นกะ
เอาก็ผิดกันเมื่อนั้นแล้ว
ผิดตั้งแต่มื้อนั้นเพิ่นโอ
อ๋อตั้งแต่มื้อนั้น
้
คันว่าถึงแล้วนั้น
อาจเป็นได้ได้พี่น้องไอ้สาเหตุนี้
ห้องมันมามันก็มาอีนั่นน่ะห้องมันมาเว้ากันนี่มันก็สิมาของข่อยโทรหามันเลยมันว่าเอาเมื่อแล้วมันว่ามันแม่นอันข่อยสิไปเว้าว่าเจ้าน่ะเป็นผู้เว้าข่อยโอ้ยข่อยเว้าได้มันว่าเท่าแน่นั่นน่ะมันเว้าสิโลน่ะ
เออ ว่า อ่าตัว
โอ้ แม่นความมันนั่นแหละ สิไปเว้าว่าข่อยนี่เป็นผู้แช่ผู้ชาวกับเจ้ามันบ่แม่นได้มันว่าข่อยบ่เป็นได้มันว่าข่อยบ่เอาได้มันว่า เพิ่นนั่นก็บ่เว้าถึงดอกหักคิดว่าอยากให้ตัวนั้นแน่น่ะล่ะ
คิดว่าเราอยากให้ตอนนั้นอยู่แล้วเนาะคิดว่านี่นะ
ข่อยเบิ่งอันนี้ ได้ว่า ในได้ก็ถ้าว่าลูกหลานอย่างนี้ในได้ก็ถือเว้าไปเว้ามาจังซั่นซี่แหละเด้ออันนี้เว้าพื้นนั่น อันเมีย
อืม
หวง
อืมอืมแม่นอยู่
ก็เว้านั่นบ่แม่นว่าเว้าถึงขั้นว่าสิ นั่นนั่นนี่ดอกเมียหวง ฮู้จักแล้วมันหวงข่อย คือนี่ละว่าบ่มาบ่มาก็บอกข่อยก็เชื่อว่าบ่มาแล้วว่าฉันสิก็บอก มี ถ้าข่อยเอารถ หลานข่อยเอารถมาให้นี่ข่อยก็สิ ไปกับรถข่อยบัดนี่น้ำลายเพียง ข่อยสิขายมันเบิดงัวควายข่อยนี่ ควายข่อยขายแล้ว ยังแต่งัวบัดนี่
ขายหมดแล้วบ่ควยนะ
ขายเบิดแล้ว
อ๋อ
เอาเมียนไปจังเมียนก็ยากแต่นี่เขาก็มาเบิ่งเฮือนนี่ก็จ้างเขาบ่แม่นว่าสิให้เขาเบิ่งซื่อๆได้
อืม
น้านี่ก็เอาให้ล้านละครึ่งหนึงเลย
บัดรถไถนี่จะบ่ได้ติดมันบ่ได้ประตู
รถไถนี่ติดอยู่เว้าอันนั้นเว้าแลติดให้อยู่มา
ยันว่าเฮาบ่ได้ติดดนยามมัน
บ่แต่ว่าที่อันนั้นมันแหละคันว่าตัวเองที่บ่ได้อยู่แล้วก็สิเอาไปฝากไว้เลยเอิ้น
เป็นหนักเป็นหยัง
ฝากเมียนอยู่ พุ่นแล้วอยู่บ้านอยู่ อันนั้นพุ่นแล้ว อันนั้นดอก
ฝากไว้นำลูกนำหลานเนาะ
ฝากเมียนนำลูกนำหลานพุ่นแล้ว
เขาอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เขาชอบมาเฮ็ด
นั่นดอกบ่เมียนแล้วนี่เฮาบ่อยู่แล้วเอาเมียนไปซัง เมียนก็มันยาก
แม่นหั้นแหล้ว
เมื่อนำเขาเมื่อ
นอนอยู่พุ่นก่อน
เราสินอนมื้อเช้าเราจะสิมานะ
ไก่กานามุงครับ แทบจะบ่ได้เกลือเขาแล้วประตูอยู่คนเดียว เกลือจะบ่ไก่อยู่คนเดียวนะ
เกลือแล้ว
เดี๋ยวมาปล่อยมันเลย
คั นเฮาบ่มานี่ก็มีคนมาเบิ่งเนี่ยเขาก็เกลือให้
อืม
ไก่หลายได้วัง กันไล่ถึงตัวเล็กตัวน้อยนั่นก็มีแล้ววัง200กว่า
อืม
แต่ขายไก่นี่มันก็สิได้อยู่แล้วเป็นเท่าใดล้าน
แม่น แม่นและนี่พอดีช้ำนี่พอดีเขาซื้อได้ช้ำนี่
โอ้ชำนี้50-60ผู้ใดชำนี่ไก่ชำนี้นะ
อืม
คอยชื่อกินมื้อนั้นคอยไป คอยกินอยู่อันดงเห็นมื้อนั้นน้อยกว่านี้50,000
อืม
ก็เป็นแสนแล้วเอาเงินให้เขาแสนหนึ่งแล้วไปชื่อนั้นเขาก็เอาไปเลยโลดเขาว่า
แม่นแล้ว
ขอเลยเด้อเขาว่านี่มันเหลือนี่เขาก็ขอแล้วปาเลย
อืม
เงินนำแสนมาเขาต้มมากินอีก กินข้าวอยู่ดงเห็นผมไปชูเลข
ได้เลขตัวใดเนี่ย
คืนนี้ก็ชูเลข
ได้ตัวใดประตูบอกได้บ่นี่
คืนนี้นั่นเลขนั่น หัก บ่เว้าเราบัดนั้นจังเว้า
อันเด็ก อ๋อ
บัดนั้นจังเว้าอาดมอดนี่ก่อน คอยชูดนั่น เลข3โตนะ
อ๋อตก
อืม
คืนนี้
เอาคืน เลขลาวบ่
จักเลขอย่างแล้วมันสิออกมานี่ก็เลขลาวล้อมนี่นะเลขไทยก็ยังมือ
เลขลาวมาแล้ว
ลาวลาวลาวตุจานมื้อนี้
อื่นบ่ จังว่ามื้อนี้นั่นพวกเขาสิมาแต่พุ่นสิมาชูดอัน นั่นเขาอยากมาเฮ็ดอัน นั่นแน่มาเฮ็ดกระถาอันนิยมนิยมแน่
อืม
เขาสิมามื้อนี้นั่น มื้ออื่นแล้วสิออกไปอัน ตลาดออกไปชื่อขันออกเบงแน่แหละกับฟังกระแชเมียว่าเมียว่าให้จะฝากเงินมาให้ก็สิฝากเงินมาให้เมียกับอัน โทรศัพท์เมียมื้ออื่นนี่นั่นนะ
โอ
นั่นดอก้มื้ออื่นออก
ไข่แห้งขนาด
ไปชื่อขันเบง
นั่นนะตุจานก็ได้ศูนย์กันหลายเติบเนาะมื้อน่ะ
ฮะ
ให้กันหลายเติบเหมือนสิเนาะ
โอ้ยมันสิพอให้หลายเติบพี่สั่งว่ามันยอมมาแย่ม
โน ไปถูก
ก็สิไป
โทรศัพท์โลหลายเติบเลยตุจานยังให้
เอ้าตีแล้วโทรไปหันไปนี่แล้วก็สิบ่อยากให้อันนั้นน่ะสิทุบที่มีระบ่
โต
หากมันบ่ได้ตายของมันนั่นของ ค่อยๆนึงเนาะมันตายกันเอาบนแทงนำมันหมุนมันแล้วโทรศัพท์
บ่เหลือ
มันสิมันจะรูดมือเฮาลงแต่ก็ยังหน้าจอแตก
อืม
สิเว้านำสัง
เอ
แปลว่ามันตกตะขี้หนาซื่อๆนี่นะบ่แม่นว่าตีทุบนั่นดอก
อ เออเป็นจังไดเด้เราคือเมื่อเนาะแม่ป้า
จักแล้วก็ยังว่าคาอยู่
เนาะพี่น้องเอ้ยทัศนนิสัยเราดีได้แม่ป้าก็ได้
คือวานนี่แหละชาวนุกเนาะ
อืม
ชาวนุกตัวป้าโฮมขึ้นฮอดเจ้าเด้เฮิงบ่ได้สิมาชามมื้อเราอ่ะฮะ
เราเว้าน่ะนะ
เราเว้านะ
โอ้มีเบอร์แล้วอยู่บ่ตุจาน
จังว่า ฮะ
มีเบอร์แล้วอยู่บ่
เบอร์
เบอร์ป้า
มีหักมีเบอร์ลูกเรา
โอ
แล้วค่อยโทรหาเบาแหล่นี่
้
มันเป็นหยังมันจังบ่อันนั้นบ่
หืม
ค่อยโทรหาเบาแหล่นี่
เป็นไดตุจาน
มันบ่อันนั้น นี่เด้นี่ นี่เบาแหล่นี่อัน นั้น
โอ้เราบ่ได้รับสาย
เราบ่ได้รับสายนี่
เออ
เป็นในจังหวะนั้นเฮ็ดให้ค่อยดูเฮ็ดให้เรารับใจบ่
เราบล็อกเอาแล้ว
บอก
โมบ่ทันได้เป็นเพื่อนกัน
บ่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรมันโทรบ่ได้
เมียเราเฮ็ดให้วานนี่อันผู้ชาวสนุกน่ะเฮ็ดให้
อื
วานนี่เอาขอเป็นเพื่อนนี่เราเลยเฮ็ดให้ได้แล้วได้แล้วเรา
ม
เพิ่นว่ายังบ่ได้เป็นเพื่อนเราได้ไหนนี่
หมดทางนั้นยังบ่ได้รับเจ้าเป็นเพื่อนเลยมันก็เลยโทรออกบ่ได้
เนาะ จังว่า ขอจังว่า
เจ้านั้นรับเราเป็นเพื่อนแต่เรายังบ่ได้รับเจ้าเป็นเพื่อนแค่นั้นเอง
ว่าได้บ่ว่าฉันชาวนุว่าได้ว่าฉัน
เรายังบ่ทันได้รับเจ้าเป็นเพื่อน โทรบ่ติด
มันเพิ่มเพื่อนบ่ได้มันก็โทร
อยาก
แม่น
บ่ได้นะ
โทรถามเราแน่ชนะเราก็เอาเบอร์อัน
อืม
น้ำเมียข่อยเบอร์ลูกดอกบ่แม่นเบอร์เมียดอก เมียเบอร์เมียนั่นยังอยู่นำข่อยเพียงแต่ว่ามื้ออื่น
อืม โอ้ผู้ใดซั่น
มื้อแล้วก็สิไป
อืม
ฝากให้ลาวนะ จักสิแนวใดล่ะ
โดยอ่ะตุจาน
เวียกบาปกรรมนำเวรข่อยก็เรียกก็ดอนี่คนนี่
อ้า
ข่อยก็ว่าผู้นี้ล่ะ
ตุจาน
ว่าสิเป็นเฮือนเป็นชาน
ตุจานบ่ได้ อันนั้นบ่บ่ได้เตะได้ตีเราบ่
บ่
บ่ได้เตะได้ตี
เตะตีบาทหนึ่งข่อยก็บ่ได้ตีบ่ได้เตะบ่ได้หยังนะ
อ้าว
แต่ถูกโทรศัพท์ซื่อๆนะลองถูกค่อยๆ
ถ้าเว้าความเว้านี่เว้าแหละ
เว้าโทรศัพท์นี่
บ่อยากให้มือก็สิเว้า
โทรศัพท์นี่ทุบเนาะยอมรับตุจานว่าแต่เตะตีนี่บ่ได้เตะ
ทุบก็มันบ่ได้ตาย
อืม
บ่แม่นมันทุบตีมันแตกมันตายอะไรหรอก
ฉันมันตายชื่อให้ใหม่ก็ได้ดอกเนาะตุจานเนาะ
โอ้ยเว้าหลายปานใด
อันนี้มันพร้อมอย่างให้กันเนาะ
มันพวมอยากให้เว้านั่นว่า
โอ้ตุจาน
คันทุบโทรศัพท์มันเอาคืนได้คันทุบผัวเมียนั่นบาดเจ็บบาดมันเอาคืนบ่ได้
บ่ได้เด้ตุจานเอ้ย
ข่อยละบ่เฮ็ดเท่าจำข่อยนี่โอ้ยข่อยแฮงพึ่งคือพึ่งเจ้าบ่แม่นว่าสิไป ลังตีฮีฉี่ขี้ทะลานคือเพิ่นเว้าน่ะบ่เฮ็ดปานนั้นดอก
สาเหตุนี่ย้าน ย่านเราหึงตู้จานคุยกับผู้สาวน้อย
อันนั้นแล้ว
ตู้จานเด้
ตัวเดียวอันนั้นแหละบ่มีดอกแนวอื่น
ให้กันตั้งแต่มื้อนั้นเด้ ผู้สาวมาบัดลูบไล่ลูบไล่แม่นอยู่ตู้จานบ่คิดว่า
รูปในใช้มานั่นบ่ได้รูปได้ไล่กับมันดอกมีแต่ขี่รถช่อนกันมาครับรถมา
บ่ได้ลูบบ่ อันนี้ช้อนมากอดแอวบัดนี้
รถนั่นมาออกมาแต่คิวเลยมันว่าพ่อใหญ่ให้เฮาขับเจ้าขับมันช้ามันว่า
โอ
มัน้แหละมันขับเฮาก็บ่ได้ใกล้มันขับก็ดีบ่แม่นว่าสิชูนสิกอดสิกูมันบ่
นี่มากอดแอวกันมา
ก็ลักอายเขาแล้วเนาะเขาเด็กน้อยโตเฒ่าเลยเขาเป็นชู้ชาวยาวคอแค่นั้นนี่เขามามีเวียกมาหาโตก็สิไปกอดแอวเขาโทษบ่หันทั้งหมดเลยยันเขาเว้าแล้วเฒ่าหัวงูหัว
อืม
แง้วไปแล้วเฮ้ยเนาะบ่ว่าแล้วของเนี่ยนะเมียตัวเองก็มีอยู่
สาวใช้ประตู
โอ
ว่าสิชนไปยังกับผู้ชาว
้
สาวมาแต่บ้านใดนั่นน่ะ
โอ้ยมาแต่โพนมาแต่ปักซองแดนหนาวพุ่น
โอ
มาแต่ปัก้เชพุ่น
มามื้อนั้นเด้เนาะตุจานเนาะ
มาเมื่อนั้นแหละมันมาเมื่อ9 ค่ำ
อื
เมื่อ10 ค่ำมันมานะ
ม
มาผู้เดียวซ้ำ
มาผู้เดียวมันแล้วคง นั่นมันปฏิมา
ได้ตุจานมื้อส่งอยู่บ่บัดมื้อ
บ่เขาจ้างคน
จ้างไผน่ะคนในบ้าน
บ้านเมาเนี่ย100,000
อ๋อมื้อส่ง
เมื่อฮอดแล้วมันก็ชื่อ อัน เขาจี้ผากไม้ข่อยนี่ แล้วค่อยว่าอยากให้บักกันไปชงนั่นชื่อทานแหน่มาให้ มันก็เอาเงินให้หมอนั่น แน่เอาเงินให้หมอเมื่อ มันเมื่อชงนั่น
อื
บัดนี้ค่อยให้หมอนั่น100,000ไปฮอดพุ่นมันให้อีก70เป็น170,000หมอนั่น
ม โอ้ย
แล้วเอาเงินให้ชื่อทานนั่น อัน70ทานสองชอบ
อืม
มาก็บ่ได้ทานหมอนั่นก็เอาเงินมาให้ค่อย
อืม
นี่ได้แต่เขาจี้นั่นแล้วเขาจี้อัน
อืม เนาะตุจาน
หมอนั่นชื่อมาให้นะเท่านั้นแหละเมื่อแล้วเมื่อฮอดแล้วมันก็โทรมาบอกฮอดแล้วเด้อพ่อใหญ่เนี่ย
เข้ามาแต่ละเทื่อนี่ก็ว่าเห็นหักแพงกันอยู่พี่น้องเนาะป้าบุญ
อ้าว
แม่น
โฮมกับ
บัดสิเคย
แล้ว
ตุจาน
เถียงเคยผิดกันเพียงเด้บ่ล่ะกับเราเดี๋ยวบ่ได้เว้าหยังกันเกือ
พากัน จักตอกสารซุงสารกะตาสารของสารหยังอยู่
โอ้ย คันเราเฮ็ดดิบเฮ็ดแอบเป็นนั่นกับเป็นขอบเป็นนั่นมีแต่ข่อยนี่เป็นผู้เฮ็ดตีนเฮ็ดหยังใจนะ
อื
เราน่ะชาติซื่อ
ม พากันเฮ็ดกันสารอยู่
พากันเฮ็ดอยู่ฉบับฉบับอยู่กันหมู่โทรมาถามกะเป็นไดเฮ้ย
อ่า
ขึ้นฮอดบ้านบ่คือมาบ้านมาเมืองเมื่อกับเมื่อเรากับพุ่นแหละ
เราเป็นได้ไดเด้แม่ป้าเนาะ
เมื่อกับบ่มีเงินมีคำเราอ่ะ
คือว่าเราอันนั้นเมื่อ
หากว่า อันทักมานี่เราก็สิมาอยู่บ่แม่นเราสิบ่มาดอกหากเราอยากให้ข่อยเด้นี่
มาอยู่บ่
มาข่อยเบิ่งนี่เรามาอยู่ อันเมียข่อยมาแท้ เป็นหยังจังว่ามาเราให้ก็มาอยู่ในนี่แล้วเธอเราให้ ก็บ่ได้เหิงใดดีโลด
อืม
บ่แม่นว่าสิให้ เป็น2-3มื้อนี่แล้วเธอเราก็ให้ข่อยได้หากข่อยบ่ปากเฉย เราเว้าข่อยบ่ปากคันเฮาบ่ปากเราเว้าไปผู้เดียวเราก็บ่เหิงได้กระเช้า
อืม
ของเฮาบ่ได้ตอบได้หยังเด้
อืม
ชั้นดอก มันก็หันพวก ชวนปวนป่านเราเห็ดหัน ปลูกผักปลูกหญ้าเมียด
แม่นเรามาเราบ่ได้อยู่เด้ เป็นงัวเป็นควายก็ไปไล่ไปเลี้ยงไปนั่นโอ้
โอ้ยงัวควายนี่ข่อยบ่ได้บายแต่เรามาเราไปไล่ผู้อยู่บ้านผู้เราก็ไปเห็นอยู่หันอยู่นี่เราข่อยก็บ่ได้ปาก ข่อยแพงเด้
อืม
คือความอยู่ความกินแล้วบ่ได้อึดได้อยากได้ในตู้นั่นจนจะกินบ่เบิด
อืม
ว่ามักเกี้ยงมากไม้มากผู้ชังแนวกินก็ชื่อมา
อืม
ชำเราสิกินนะ เราก็บ่ได้เว้าในกับข่อยข่อยก็บ่ได้เว้าในกับเรา ถ้าว่าเป็นได้เฮ้ยโอ้ยเราว่าฆ่าไก่ตัวนึงกิน ชามมื้อชีมื้อก็บ่เบิดเราอ่ะ
อืม
อยู่บ่เบิดลีแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ว่าชื่อนี่แหละ
แม่นความตุจาน
อย่างที่นะ
อืมจนเมื่อหาพี่น้องอยู่สวรรค์เนาะ
บ่แม่นว่าค่อยนั่นสิ ไปให้ไป อันนั้นเราจะถืออะไร
อืม
แพงกันอยู่ไหนเราก็แพงข่อยเบิ่งเรานี่ก็ดีบ่แม่นเราบ่แพงได
อืม
ก็ชีว่านั่นน่ะเบิ่งความกินความอยู่แม่นบ่นั่นนั่นนี่นี่เรา มาอยู่นั่นเราก็บ่ได้กินหลื่นกินเหลือข่อยได้
อืม
มาเบิ่งเรานี่
คนเฒ่าอยู่นำกันกินปอๆแปะๆไปเนาะ
กินหยังคือกันคันมีหยังกินก็เราจ้งแม่นโลด เฮากินนั่นกินคือ มักชลีเนาะ พักหนึ่งเราก็หักเรากินอยู่หักเราหักครึ่งแม่นโลดแม่นายกิน
อืม
ข้าวนี่เราโจมมานี่ค่อยมาเบิ่งข้าว พาข้าวนี่โจมปรับมาเราสิไปลงกินก่อนข่อยนี่บ่ข่อยเบิ่งข่อยชอมเบิ่งอยู่
อืม
ค่อยบ่กินซะก่อนคำหนึ่งสองเลยเราบ่กินได้
โอ
อีนายนี่ก็อันนั้นอยู่ตามมึงข่อยเบิ่งลาวหั่นนะ
้
หักบัดพิงแล้วไปโลดนี่ข่อยก็มาเงิดตัวนี้แหละ
อืม
มาเงิดตัวนี้แหละจังว่า มาข่อยจังว่า กันอยากเว้ากันเนี่ยบ่ใช่มันอยากเว้าแนวอื่นดอกเจ้าบ่มักในใส่กับข่อยข่อยเว้าแบบใดแบบใดแล้วข่อยสิปฏิบัติตามเราบอกหั่นนะ
อืมอืม
สมมุติว่าข่อยบ่มักเจ้าเฮ็ดจังซั่นลิ้นเช้าบ่ หรือว่าหันนั่นนั่นนี่บ่จังซั่นสิข่อยก็สิ
ประตูก็สิเลิก
ข่อยก็สิเปลี่ยนแปลงหั่นนะ
อ๋อ
จากชี้ดอกเว้านั่น เปลี่ยนแปลงตามความเว้าข่อยบ่มักจะเว้าในนั้น
อืม
ในนี้ข่อยก็สิเปลี่ยนไปตามเราบอกหั่นนะ
อืมอืม
อืม
อืมอืม
อันนี้เราบ่ทันได้เว้ากันหยัง
แม่นความตุจาน
เล่นเมื่อแหละ
อืม
มันสิเปลี่ยนได้เป็นแม่นเลยว่ะ
แม่นแม่น
อยากเมื่อให้ข่อยเมื่อเว้าพูดข่อยบ่จักได้เมื่อ จักได้ว่าแหละกันว่าโอ้นั่นได้ก็ มาพี่ก่อนคันบ่มักบ่ฮักก็มาเว้ากัน ข่อยบ่มักในนั้นอันนี้ข่อยเปลี่ยนบ่ได้เมื่อหน้าพุ่นจังว่าแม่นแล้วว่ะ
แม่นแม่น
ข่อยบ่มักเลยเด้ในนั้นน่ะคือเจ้าด่าข่อยบักหาบักฮุงข่อยบ่มักเด้อต่อไปบ่ให้เจ้าด่าบักหาบักฮุงกับข่อยนี่ข่อย
แล้วก็มื้อวานนี่ตุจาน โอ
อืม
เว้าสินะ
อืม้อืม
แล้วก็ยาถ้าเราด่าแล้วก็มีความเว้าแม่นบ่คือกันกับข่อยด่าแล้วอีหายฮุกแม่นบ่แหละ
แม่น
เราบ่ให้ข่อยเว้าบ่ให้ข่อยด่าข่อยก็ยาแม่นบ่ถ้าข่อยด่าไปเมื่อนั้นแล้ว เอ้า เว้ากัน
ไปเลยเนาะแล้วแต่
ในความเว้าป้ากัน
อืม
อ
มีหยังก็เชียร์ให้กัน
แม่
ืม
จังซี่นะ
นแม่นแม่นแม่น
ตุจานไปดงเห็นเมื่อวาน
อันนี้ยังบ่ได้เว้ากันหยัง
ไปหยังตุจานไปดงเห็นเมื่อวานนี่
ฮะ
ไปดงเห็นนะไปหยังเมื่อวานนี่
เอาก็ไปอัน เขาโทรมาให้ไปเบิ่งอันแนวที่ชูเลข จนไปนอนพุ่น
โอ้ โลเห็นอันไหน
แล้วเงินห้อยน้ำพก
ไปนอนที่ชุดเด็กเนาะ
ฮะ
ชุดเด็กแต่ไปนอนพุ่นเลย
เอาบ่นอนสิได้ฉันของชูดกลางคืน
อืม
บ่แม่นสิไป นอนนำสาวน้อยบ่ตุจาน
และบัดนี้ล่ะโอ้ยข่อยบ่เฮ็ดแนวนั้นดอกตอนนั้นล่ะข่อยมาแต่โรงเห็นละมาแล้วฮอดเฮือนเบาอัน
เฮ็ดเนาะ บ่แล
บ่ทน
บ่โทน
ผู้ที่เบาแลกับ สาวอันนกนำไปอันเบาแลกับสาวนกไปเหาะเห็นข่อยนั่นแล้วลง เพชรลงหยังอยู่หัน
อืม
ว่านี่ถามข่อยว่าสิไปฉันไปดงเห็นข่อยดงกิโลพุ่นแล้ว
อืม
ของแนวนั้นข่อยก็ไปนอนพุ่นเช้านี่ข่อยก็มานี่
อืม
ที่นะ
อืม
เราย่านข่อยนะเอาลูกเอาเมียบ่ย่านก็ได้ข่อยบ่เอา คันว่าใดๆก็เล่าตกแตกก็ข่อยนี่บ่เมื่อบ่เอาแล้วเจ้านั่นนั่นนี่ลีหลอนั่นข่อยรู้จักแจ้งบ้านแจ้งเมืองแล้วนั่นข่อยสิเอาข่อย บ่อยู่แล้วอยู่เอาผู้เดียวข่อยนี่
ยังสิเอาเมียอีกบ่ถ้าเราบ่มานี่
อยู่เอาได้ข่อยได้
อืม
ข่อยหลานข่อยเอารถมาส่งข่อยนี่ อยู่พุ่นอยู่ กรุงเทพพุ่น คงเว้ากันแหละมื้อนั้นเว้ากันกับหลานแหละ
เออ
ในใดกาเขาสิบ่ได้เอามาส่งนี่เขาเช็งเงินว่าเพิ่นเบิดค่ารถนี่ยัง
โอ้
อืม
200,000แล้วเขาตัดมักทุเรียนแล้วนี่กำลังเขาตัดแล้วเขาเช็งเบิดแล้วเขาเช็งเอามาส่งรถ
อืม
รถคันนั้นนะครับมันเงินนั่นเขาว่าสิบ่ทันได้เบิดเด้อนะบ่าวเขาบ่ได้เบิดได้ซำใดก็แล้วแต่สิว่ากันข่อยว่า
โอ้อันที่แบ่งหน้าให้นี่บ่
ข่อยสิเอาหน้านี่ครึ่งนึงให้เขาข่อยเอาแม่นครึ่งนึงก็
อ๋อ
เหลือกินด้วยนะ ข่อยนั่น
โอ้หน้ากว้างหน้าหลายครับ
แต่พี่บ่
แต่คันภายนี่ลงปุ้นชื่อโกไม้อันนั้นเห็นบ่ลงปุ้นทั้ง
อ๋อ
พุ่นในทางนี้ก็พี่โอ้
นี้กับพี่ เขาโกม่วงอันนั้นลงปุ้นแล้วฮอดห้วยพุ่นแล้ว
อ๋อโต
โอ้ไก่อยู่ได้หลายอยู่นี่
ทงนึงก็ผู้ค่อยขายแล้วทงนั้น
หลาย โห
อ๋อ
ขายให้หลานข่อยตัวนี้ก็หมอชื่อตรงนั้นก็จะได้อยู่ในนี่นั่น
แล้วเจ้าสิแบ่งให้
ให้ขอตัดบักทุเรียนนี่ชะก้อนนี่จังสิเอาหมอนี่ก็ดี
อ๋อเราสิแบ่งฮะเจ้าสิแบ่งให้เรา
หัก ค่อยหักห้อนใจในนี่นั่นค่อยจิ แบ่งให้หลานแล้วค่อยก็ไปตามรถค่อยไปใช้ นอนหันคันบ่ได้เอาเมียก็ดีเอาเมียเอาเฮือนเฮ็ดรถ
อืม
เอารถเฮ็ดเฮือน
อืม
ในนั่นแหละย่ามัน
คำใส่นอนหันบาดนี่เนาะ
คำใช้ก็นอนหันนั่งเขียนหนังสือค่อยสิครบถ้วน หม้อแกงแรงง่ายค่อยใส่ในรถค่อยหันไปเลยื
อ ม
ทำไรพี่ชัง เฮ้ยหักแต่ว่า คันว่าไปมันชมเหมาะโอ้ยอีน้อยนี่นะชมเหมาะแล้วว่าฉันพอเอาได้แล้วก็สิเอา
เอามาอีกคือเก่า
มาอีกคือเก่ามาอยู่นี่แหละเฮือนนี่
โอ้เงินเด้เนาะเป็นให้กันได้ใดเด้ตุจานกับแม่ป้านี่
โอ้ยจังหวะเนี่ยคน
มาแต่เก่าหักแพงกันอยู่
จักใจเรา หักแพงนะแพงก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นกับเรานะค่อยแพงนะ
เจ้าตุจาน ก็บ่ได้เว้าหยัง
บ่ได้เว้าจังเชียบชี้จังชั้นจังชี้ว่าพ่อสิเจ็บใจมาใจหั่นน่ะ
อืม
แล้วค่อยคิดนี่ค่อยคิดผู้เดียวค่อยแล้วก็ค่อยเทิงคิดผู้เดียวก็เทิงเว้า
คิดว่าได้ตุจาน
อัน เว้าน้ำหมู่บ่เฮ้ยเมียเฮานี่ค่อยเว้าจังซี่ อันเล่าน่ะปะเฮือนปะนาปะลูกปะเต้าเรามาอยู่นำเฮาเราก็สิมั่นแก่นอยู่กับเฮาอยู่บ่น้องว่า
อืม
โยปัญหาได้เขาว่า เอาเป็นจังว่าปัญหา โยเบื้องหนึ่งเราก็มาเบิ่งเจ้านี่แหละคันพออยู่เราก็อยู่ไป คันว่าพิษมุกพิษใจแล้วเมื่อใดเขาว่าชีนะ
อืม
มาด้วยห่างกายแล้วถือหัวใจเรายังอยู่พุ่นเขาว่าชีผู้ลังคนว่าโอ้
อืม
มันก็สิลงปานนั้นแท้พ่อเฮาคันเจ้าบ่ว่าหยังเฮ็ดหยังนั่นก็อยู่เด้จนเท่าใดเท่าใดผู้แลเขาว่าชีนะโยคนอยู่นำคนมันมีได้แนวผิดเนี่ยอันนั้นแหละบ่เราสิเมือ
โอ
ชนะเขาเอานะจัง้ว่าผิดก็บ่พอเมื่อคันว่าเราน่ะมีผู้อยู่เฮือนซะคือว่าลูกเราก็เอาเมียมาเฮือนเนาะ
อืม
อืม
แล้วมือผู้เบิ่งผู้แย่งเฮือนชั้นลานเป็นเราก็สิบ่คำนึงไปได้ดอกอันนี้บ่มีไผ ป้าเฮือนป้าหยังมานี่นะคือเมื่อวานนี่แหละค่อย
อืม
อืม
โทรนี่ ค่อยมาแปลงใดนี่ก็เบิด300,000แล้วว่า
อืม
300,000กีบแล้วว่า
จะโทรเมื่อนะ
ค่อยโทรมาถามนะ
โอ
วานนี่เราบ่มีน้ำอาบเราว่าที่นะ
้เป็นใดในเฮือนในชาน
บ่มีแล้วก็แปลงเอาค่อยว่าค่อยก็ว่านี่แหละ
โดย
ทางเมื่อนี่เมื่ออันนี้นั่นเว้าวานนี่นะชักชามมือว่าที่เมื่อ
จักสามมื้อนี้สิมาอยู่
เราเว้านะนี่เราเว้า
อืม
คันข้าเว้านี่จักว่าที่แนวอื่นก็บ่จักเลยลาวเว้า
งอเว้าเนาะ
คือว่าแก้วเว้าบ่หรือพลังเว้าจักว่าแนวอื่นก็บ่จักอันนี้ลาวเว้านี่ว่า
ดูจ้ะ
จักชามมือเว้าน้ำมันเบาแลกว่าชามมือชาวนุกกว่าชามมือ
สามมื้อว่าสิมา
อืม
ชามมือน่ะชามมือเชียงเมียงก็เว้าบ่ได้แล้วชามมือ
ทาวิท ทาวิทชามมื้อเราบ่มาสิเห็นได้ในป่านนี้ประตู
เอ้าก็จักเฮ็ดนั่นแล้วก็สิทำมาอีกเป็นจังบ่ได้มาเงินก็พากมือให้แหละ
พังเมืองต่อไปอีกเนาะ
โทรศัพท์ก็เอามือให้แหละ
อืมต้องพังเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
คันเราว่าเอ้าให้ค่อยลงไปพุ่นค่อยเว้าแล้วค่อยบ่ลงค่อยบ่ไป
อืม
ทูจานยืนยันแล้วบ่ไปเด็ดขาดไปพุ่น
คันว่าเจ้าว่าพากเงินมาให้แล้วเจ้าบ่มาแล้วค่อยบ่พา